พันเอกสุใจนะคะแพรพรมมานะคะผู้แทนจากมณฑลทหารบกที่
สวัสดีครับ
ยี่สิบห้า นะคะร่วมกันถ่ายภาพกับน้องช้างซึ่งเป็นช้างแฝด
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับกินอาหารกันแล้ว
คู่แรกของโลกนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้อง
มีชื่อว่าอะไรครับ
น้องทองคำกับน้องทองแท่งค่ะ
ครับเป็นช้างแฝดคู่แรกของโลกนะคะที่อยู่ในโครงการโลกของช้างของเราในตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญช่างภาพทุกสื่อทุกสำนักนะครับมาร่วมถ่ายภาพเก็บภาพแห่งความประทับใจในวันนี้นะครับวันช้างไทย สิบสาม มีนาคมนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับน้องก้อยครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้องแต่งองค์ทรงเครื่องมาอย่างสวยงามเลยนะคะ น้องทองคำและน้องทองแท่งนะคะ
และและขอประชาสัมพันธ์ท่านที่บังคับโดรนอยู่นะครับพยายามอย่าอย่าต่ำมากนะคะเพราะช้างบางเชือกตกใจนะครับโดรนอย่าต่ำมากนะครับขอให้บินในระดับที่สูงนิดนึงนะครับอย่าต่ำใกล้น้องช้างเกินไปนะคะเพราะว่าน้องช้างบางเชือกยังไม่ชินกับโดรนนะครับอาจจะตกใจได้นะครับ
ระหว่างนี้
นะครับขอความ ร่วมมือนะครับท่านที่บินโดรนอยู่ในขณะนี้นะครับผม
อ๋อ ถ้าอาหารเยอะแบบนี้เดี๋ยวเขาเก็บกินเองครับ ก็ชอบกินแตงโม
ค่ะเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในวันช้างไทยวันนี้ค่ะ
เบา <laughs>
ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเที่ยวที่โครงการโลกของช้างในวันนี้นะครับ มาร่วมให้อาหารช้างด้วยกันนะครับในวันช้างไทยนะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่โครงการโลกของช้างเรามาร่วมให้อาหารช้างในวันช้างไทยในวันนี้นะครับเก็บภาพแห่งความประทับใจ
แบตหมด พอแล้วก็ได้เธอ
วันช้างไทยประจำปีพุทธศักราช
พอแล้วพอ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมและการจัดงานในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
พรชัยมุ่งเจริญพรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะท่านรองณัฐมนต์สิริวัฒนวานิชค่ะและท่านรองสิริศักดิ์พ่วงพัฒนานะคะท่านรองผู้ทรงสุภวรางกูลนะคะ
ของกินเยอะครับ ของกินเยอะแล้วเรียก
ครับและทีมผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับนำโดยท่านธัญพรมุ่งเจริญพรท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการเนรมิตงานในวันนี้วันช้างไทยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับการจัดกิจกรรมในวันนี้ยังอยู่ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
แลนแลน แลนแลน ปิดไลฟ์เลยก็ได้
สิบเก้า นะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจ กรรมในวันนี้ ให้ตระหนักในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะผม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมให้อาหารช้างนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกับน้องช้างนะครับช้างที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่ที่ท่านเห็นนะคะเป็นช้างแฝดคู่แรกของโลกนะคะมีชื่อว่าทองคำทองแท่งนะคะผมท่านสามารถที่จะถ่ายรูปร่วมได้เลยนะครับ ตอนนี้น้องทองคำทองแท่งมีอายุเข้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะทองคำทองแท่งครับผม ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน ท่านพรชัยมุจเจริญพรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดสุรินทร์เรานะครับที่บริเวณด้านในอาคารห้าหลังนะคะเป็นห้องพัก
ค่ะเป็นบ้านห้าหลังนะคะ
เป็น ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่บ้านพักห้าหลังนะคะเพื่อรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน นะคะผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสุรินทร์นะครับทุกส่วนราชการนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน ท่านณัฐพลจรัสระพีพงศ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านณัฐพล นะครับ ที่บริเวณด้านในอาคารห้าหลังนะครับเพื่อร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับเราวันนี้เรามาให้อาหารช้างด้วยกันนะครับสร้างความสุขความสนุกสนานความเพลิดเพลินใจนะครับในการเข้ามาท่องเที่ยวในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทยของประเทศไทยของเราครับผม
ค่ะในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะถ้าท่านเดินทางมาถึงโลกของช้างขนาดนี้แล้วนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะนอกจากการเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้แล้วนะคะเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวมีจุดเช็คอินนะคะหรือแลนด์มาร์คอีกหลากหลายที่ด้วยกันเลยนะคะสำหรับโครงการโลกของช้างของเรานะคะ
ครับสำหรับจุดเช็คอินนะครับท่านสามารถมาเช็คอินที่บริเวณประรำพิธีนะครับที่เปิดงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็โพสต์ผ่านทาง Facebook นะครับผ่านทาง Instagram ก็ได้แต่ถ้าหากโพสต์ผ่านทาง Facebook นะครับ ช่วย add tag มาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ว่าวันนี้ท่านได้มาเที่ยวที่โครงการโลกของช้าง และก็เช็คอินที่โครงการโลกของช้างของเราในวันนี้ด้วยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นกระบอกเสียงนะคะ แนะนำให้พี่น้องทั่วประเทศเลยรู้จักโครงการโลกของช้างนะคะ จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายด้วยกันนะคะ วันนี้ไหนๆมาถึงโลกของช้างแล้วนะคะ ได้เจอช้างแล้วเลี้ยงอาหารช้างแล้วยังไม่พอค่ะ เรามีในส่วนของเรียกว่า อียิปต์สุรินทร์ เคยได้ยินไหมคะอียิปต์สุรินทร์นะคะ นั่นก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ช้างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้อง นะครับผม ซึ่ง ครับผม เชิญช่างภาพนะครับ ตอนเราจะกำลังสัมภาษณ์ท่านพรชัยพุ่มเจริญพรนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่บริเวณด้านหน้านะครับผม เชิญเลยครับ
โอ้โหอากาศร้อนมากนะครับวันนี้ ไลฟ์สดแทบไม่ได้นะครับ เครื่องร้อน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศเป็นคลิปวิดีโอ ให้ เอฟ ซี ได้ดูย้อนหลังกันนะครับ แล้วลงทีเดียวสาม สามคลิปเลย เอฟ ซี ก็ เลือกดูเอานะครับ มี หลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างรุ่นใหญ่นะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น เด็กเริ่มเด็กๆเด็กๆก็จะอยู่ฝั่งขวามือนี่นะครับ ถ้าเป็นเชือกใหญ่ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ เยอะแยะเลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกักตุนแตงโมไปกินที่บ้านก่อน นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า